คิมเบอร์ลี่ชวนยิ้มสวยสุขภาพช่องปากดี ด้วย YUUU ยาสีฟันโปรไบโอติก บูรณาการครบจบในหลอดเดียว บริษัทอินเตอร์ฟาร์มาจำกัดมหาชน ผู้นำด้านโปรไบโอติก ผู้คิดค้นและพัฒนายาสีฟันโปรไบโอติก ช่วยสร้างสมดุลแบคทีเรียที่ดี ให้มีมากกว่าแบคทีเรียไม่ดี ช่วยลดปัญหาในช่องปากต่างๆ ทั้งเรื่องกลิ่นปาก ฟันผุ ปัญหาเหงือกอักเสบ เสียวฟัน ง่ายจบครบในหลอดเดียว และได้รับความเชื่อถือครองใจคนรักสุขภาพปากอย่างสูง เพื่อขอบคุณผู้บริโภค จึงจัดงาน YUU by Interpharma Fan Meet พร้อมเปิดหนังโฆษณาตัวใหม่ ยาสีฟัน YUU โดยพรีเซนเตอร์นางเอกสาวสวย คิมเบอร์ลี่ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา ณ บริเวณหน้าท็อปชั้น จี ศูนย์การค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้า ภายในงานได้รับเกียรติจากดร.ทินวัฒน์ ธนิตนิติพันธ์ ประธานกรรมการบริหาร ให้เกียรติเป็นประธาน และพบกับนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ พรีเซนเตอร์ยิ้มสวยสดใส ร่วมพูดคุยถึงภาพยนตร์โฆษณาตัวใหม่ ในการดูแลรักษาช่องปากและฟันให้สะอาดแข็งแรงสดชื่น ด้วยยาสีฟัน YUU และชมโชว์พิเศษบทเพลงไพเราะส่งความรัก แทนคำขอบคุณจากพรีเซนเตอร์ยิ้มสวย และกิจกรรมถ่ายภาพแบบใกล้ชิดกับรอยยิ้มสดชื่นมั่นใจของสาวคิม ให้เหล่าแฟนคลับได้ฟิน in love กันทั่วหน้า หากคุณต้องการมีรอยยิ้มสวยแบบมั่นใจและมีสุขภาพในช่องปากที่แข็งแรง คิดถึงยาสีฟัน YUU กันด้วยนะคะ
แล้วก็พรีเซนเตอร์จริงๆสักพักแล้วแต่วันนี้ถึงได้มีกิจกรรม
ใช่ครับ คือช่วงก่อนติด เอ่อ โค ช่วง
โควิด
ช่วงระยะ เอ่อ โควิดระบาดอะครับ
ใช่แล้วค่ะ จริง ๆ ก็เป็นพรีเซนเตอร์มา สาม ปีแล้วค่ะ
ปีนี้ปีที่ สามแล้ว ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ก็ดีใจมาก ๆ รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ อ่า Interpharma ค่ะ
ครับ
<chuckles>
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นคิมเบอร์ลี่คะ
ก็จริง ๆ แล้ว เอ่อ เอ่อ เนื่องจากบริษัทก็ชื่อ Interpharma คุณคิมเบอร์ลี่ก็อินเตอร์นะครับ เป็น เป็น เอ่อ มีชื่อเสียง International เออ
อินเตอร์ <chuckles>
คือ เอ่อ มีความเป็นอินเตอร์นะครับ แล้วก็ เอ่อ เรื่องของคุณภาพ เรื่องอะไรต่าง ๆ นะครับ ก็คิดว่าน่าจะ เอ่อ เหมาะสมกับแบรนด์
ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วเราก็มองหายาสีฟันที่เราแบบ
ครับ
ใช้ได้จริงมานานแล้วค่ะ แล้วก็บวกกับยาสีฟันตัวเนี้ย คือตอบโจทย์เรามาก
ครับ
ๆ เลย พอได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ คือเหมือนแบบ เหมือนได้พูดเต็มปากจริง ๆ อะค่ะว่าแบบของเขาใช้ดีจริง ๆ ค่ะ ตอนนี้ก็ใช้มา สาม ปีกว่า แล้วก็รู้สึกว่าช่องปากก็แบบไม่ได้มีปัญหาอะไรเหมือน เหมือนแต่ก่อนเลยอะค่ะ
เขาทราบมาว่าคุณคิมเบอร์ลี่พกไปตลอดเวลาไปถ่ายหนังอะไรต่าง ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็จะ
โปรไบโอติก
มีโปรไบ เป็นยาสีฟัน เอ่อ แรกของประเทศไทยเลยนะคะ
ครับ
ที่มีส่วนผสมของโปรไบโอติกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือมีสมุนไพรรวมถึงแบบ แปด ชนิดเลยนะคะก็จะมีความธรรมชาติด้วย
ใช่ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่คิมชอบมาก แล้วก็คือมันเป็นยาสีฟันที่เป็น holistic ด้วย แล้วก็ทำให้ได้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย
เหมาะกับคิมยังไงบ้างคะ
ก็สายสุขภาพอย่างเราคือแบบก็ต้องมองหาสิ่งที่แบบดีต่อสุขภาพจริง ๆ แล้วก็เราเป็นคนที่แพ้ง่ายมากๆ ยาสีฟันเนี่ยเราก็เลือกแบบค่อนข้างพิถีพิถันในการเลือกมากๆเลยค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยก็เหมาะสำหรับคนที่แพ้ง่าย เวลาใช้เนี่ยมันก็ไม่แสบปาก
อือฮึ
แล้วก็ปากก็แบบไม่ลอกอะไรอย่างเงี้ย ชอบมากๆเลยค่ะ อันนี้พูดจริงๆ
ยิ้มสวย
ครับ
ค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ฝากหน่อยค่ะฝากแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเอ่อฝากผลิตภัณฑ์ใหม่นี้
ครับ ก็ เอ่อ คิดว่ายาสีฟันโปรไบโอติกอนาคตก็จะเป็นยาสีฟันที่ ที่คนได้รับการยอมรับอย่างมากนะครับ เพราะว่าจาก เอ่อ หลักฐานทางวิทยาศาสตร์การวิจัยนะครับ ก็พบว่าโปรไบโอติกเนี่ยจะช่วยสร้างสมดุลช่องปาก นั้นก็จะแก้ปัญหาได้ทุกอย่างนะครับ ทุกท่านก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้ยาสีฟันหลาย ๆ อย่างนะครับ เพราะว่าบางท่านอาจจะต้องการ เอ่อ กลิ่นปาก บางท่านบางท่านต้องการเรื่องฟันขาว
ใช่ ค่ะ
บางท่าน เอ่อ ต้องการเรื่องเสียวฟันนะครับ หรือเรื่องฟันผุก็จะครบจบในหลอดเดียวครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วยครับ
จะได้สวยแบบคิมเบอร์ลี่
ครับ
ยิ้มสวย
ใช่
เนาะได้แล้วเนาะขอบคุณ
ได้
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับขอบ
นะคะ